รบและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย การแข่งขันมวยสากลป้องกันตำแหน่งแชมป์มวยโลกพาบารุ่นแบนตัมเวทภาคบังคับกำหนด สิบสอง ยก ระหว่างผู้ครองตำแหน่งแชมป์มวยโลกพาบาชาวไทย ซึ่งอยู่ทางด้านมุมแดง น้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวานนี้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ เสาหิน ศรีไทยคอนโด หรือสอธนิกุล
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ ทะลประเทศชาติไทยก็ มีชัยชโย
และผู้ท้าชิงรองแชมป์มวยโลกพาบาอันดับหนึ่งชาวฟิลิปปินส์ทางด้านมุมน้ำเงิน น้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวานนี้ หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ครึ่ง ลอยเมอริน โดยมีคณะกรรมการตัดสินจากสมาคมมวยโลกพาบาประกอบด้วยสักขีพยานชาวไทย นายไพรปัญญาลักษณ์ กรรมการผู้ห้ามบนเวที กรรมการพินิจประหยัดทรัพย์ กรรมการให้คะแนนชาวฟิลิปปินส์ มิสเตอร์เฟอร์ดินานด์เอสเตนยากรรมให้กรรมการให้คะแนนชาวไทย ศักดาปลื้มจิต และกรรมการให้คะแนนชาวเกาหลีใต้ มิสเตอร์อารันคิม การแข่งขันจะเริ่มณบัดนี้ขอขอบพระคุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ เราก็มาพบกับศึกยอดมวยโลกพาบ้า มวยคู่นี้เป็นมวยคู่ที่สองของรายการแต่เป็นมวยคู่ที่หนึ่งของการถ่ายทอด ระหว่างเสาหินศรีไทยคอนโดหรือว่าสอธนิกุลแชมป์โลกชาวพาบ้าชาวไทยนะครับชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เป็นฝ่ายแดงรอยเมอรินชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครึ่งเป็นฝ่ายน้ำเงินเป็นรองแชมป์อันดับหนึ่งชาวฟิลิปปินส์ซึ่งประวัติต่างๆนั้นก็คงจะไปพบกับคุณนกมติชนครับ
ครับสำหรับเสาหิน ศรีไทยคอนโดหรือสอธนิกุลเดิมนะครับ หลังจากที่ได้ครองตำแหน่งเมื่อวันที่หนึ่งมีนา วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับห่างหายจากเวทีไปประมาณเจ็ดเดือนเศษๆนะครับ เสาหินนั้นอายุยี่สิบห้าปี สูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรครับ ส่วนผู้ชกจากประเทศฟิลิปปินส์ รอยอายุยี่สิบสามครับ สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร มาดูเสาหินครับ ว่าหลังจากที่ ห่างเหินเวทีเกือบ เจ็ดถึงแปด เดือนครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหตัดซ้ายแล้วก็ยิงขวาลำตัว ส่วนสูงนั้นเห็นได้ชัดเจนครับ ทางด้านเสาหินนั้นค่อนข้างจะเสียเปรียบ ในเรื่องช่วงชกแต่เรื่อง เนื้อตัวความหนาความบึกบึนของร่างกายนี่อยู่ที่เสาหินครับ กรรมการบนเวทีอาจารย์พินิจประหยัดทรัพย์ครับวันนี้ขึ้นมาทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่ง
ก็จะเห็นว่านักมวยทั้งคู่นั้นเป็นมวยถนัดขวาด้วยกันทั้งคู่นะครับ
เสาหิน กระแทกซ้ายไม่โดนครับขวาก็ยังไม่ถึง ซ้ายจั่วลมไปลูกนี้ นี่เป็นเพียงยกที่หนึ่งครับของการถ่ายทอดจากไทยทีวีสีช่องสามครับร่วมกับบริษัท Galaxy Boxing Promotion โดยโปรโมเตอร์นิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ครับ วันนี้มาที่เวทีชั่วคราว ห้องอาหารมูชาโดครับ ลาดปลาเค้าเจ็ดสิบเก้า โอ้โห ฮุกซ้ายครับลูกนี้โดนเต็มๆแหมตามเอาคืนด้วยนะครับลอยนี่ เล่นกันเจ็บๆหนักๆครับเพียงยกแรกเท่านั้น ยิงหนึ่งสองยังไม่ถึงครับ เสาหินสีหน้าแววตานี่ตั้งหน้าตั้งตาตั้งอกตั้งใจครับฮุกซ้ายไม่โดน โดนกระแทกซ้ายของลอยไปอีกที แทกยับหน้าโดนนะครับลูกนี้ มาดูผลงานของ Galaxy Boxing ครับ แหมช่วงนี้สวนกระแสเศรษฐกิจครับแหมฮุกขวาลูกนี้โอ้โหถึงกับสุดครับ ถึงกับสุดนะครับกรรมการพินิจไล่ไปอยู่มุมตรงข้างครับ นับแล้ว หก เจ็ด แปดนะครับนับถึงแปด แหมลูกนี้โดนฮุกซ้ายเข้าปลายคางครับ เพียงยกแรกเท่านั้น ตามยิงขวาอีกทีขวาตัดลำตัวอีกหมดยกที่หนึ่งครับ
พลังไฟแห่งเทคโนโลยี แบตเตอรี่ สาม เค แผ่นสูง แรงดี มีหูหิ้ว
รถโซ่ร่วมกับแอปเปิลมอบโชคทองสิบกิโลกรัมครั้งที่สองยิ่งใหญ่กว่าลุ้นโชคทองและรางวัลล้ำค่ากว่า หนึ่งพัน รางวัลวันนี้ถึงสิบธันวาคมโชคนี้รีบส่งด่วนถ้าอยากโกยทอง
นี่ไงที่กล่าวขวัญ นี่แหละที่ร่ำลือ นี่คือพระรามเก้าพลาซ่าสาขาพระรามเก้าตลกดังทั่วฟ้าเมืองไทย ยิ่งใหญ่กับแสงสีเสียงสุดตระการพระรามเก้าพลาซ่าสาขาพระรามเก้าคุณสมยศสุธางกูลบริหารงาน
ทิฟฟี่บรรเทาหวัด คัดจมูก น้ำมูกไหล เป็นไข้ ปวดศีรษะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
ครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบคุณสำหรับคุณมานะหิรินทรานนท์แห่ง สาม เค แบตเตอรี่คุณเฉลียวอยู่วิทยาบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดบริษัทแล้วก็คุณวินัยวีรพุทธชงบริษัทชัยนครพัฒนาจำกัดคุณสมยศสุธางกูลแห่งพระรามเก้าพลาซ่าสาขาพระรามเก้านะครับพร้อมทั้งคุณกิตพฤกษอุ่มประธานกรรมการบริษัทแกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปและคุณสุชาดารองประธานกรรมการบริษัทแกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปจำกัดคุณสุรจิตนันทศิริจากบริษัทบริสโตนเซลประเทศไทยจำกัด
มาชมกันต่อครับบนเวทียกที่สองครับเพียงยกแรกนั้นเสาหินก็ ฮุก ซ้ายนะครับส่งเอาลอยเมอร์ลินนี่ สุดลงไปให้กรรมการพินิจนับแล้วนะครับยกแรก แหมยัง ลอยนี่ต้องเดินเบียดต้อง ลงทุนเข้าหานะครับ ลำหักลำโค่นนี่อยู่ที่เสาหินครับ ส่วนจังหวะฝีมือนั่นต้องยกให้ลอย ลอยหรือไม่ลอยเมื่อกี้โดนไปหนึ่งหมัดแล้วครับตอนนี้ติดอยู่ทางมุมแดง เสาหินตัดลำตัวไปเรื่อยพยายามโหลดนะครับ ลอยนี่สูงกว่าตัดลำตัว ต่อยซ้ายแล้วก็ปลดกาดลงมาครับพยายามลดกาดลงมา ยืนแลกกันตรงมุมแดง โอ้ต้องระวังศีรษะด้วยนะครับ
ครับก็จะเห็นว่านักมวยฟิลิปปินส์แต่ละคนที่มาชกเมืองไทยเราเนี่ยนะครับก็มีหมัดที่สามมาโดยตลอด เพราะงั้นทางด้านนักมวยไทยเราก็ต้องระวังนะครับ
ครับ โอ้โหลูกนี้ฮุกซ้ายโดนไปอีกแล้วนะครับโอ้โหเต็มเต็มครับโดนฮุกซ้ายเต็มเต็ม กรรมการพินิจสับมือนับอีกครั้งหนึ่งห้าแล้วหก เจ็ด แปดครับเก้า ไม่ไหวนะครับโบกมือเลยนะครับแหมโดนไปเต็มเต็มครับลอยเมอร์ลิน
ก็เป็นนั้นว่าทางด้าน เสาหินนะครับศรีไทยคอนโดก็สามารถหรือว่าสอธนิกุลก็สามารถป้องกันตำแหน่งเอาไว้ได้เป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์ไปในยกที่สองนี่เรามาดูภาพอย่างชัดเจนว่าโดนตรงไหนโดนลูกไหนครับ
นี่ครับโดนฮุกซ้ายนะครับตอนนี้เข้ากึ่งปากกึ่งจมูกเต็มๆครับ
อืม ครับผม โอ้โห ลงไปเลยนะครับเดี๋ยวเราก็คงจะไปพบกับเอาเราดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นทางด้านภาพ ให้เห็นชัดเจน ว่าทางด้านลอยนั้นโดน อย่างไรนะครับโดนอย่างไร นี่แหละฮะความหนักหน่วงของเสาหินนั้นก็คงจะเห็นโอ้โดนหมัดซ้ายนะครับเห็นแน่นอน กรรมการพินิจก็คงจะต้องนับไปถึงสิบแล้วก็เป็นอันว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมโฆษณาสวยๆอีกสักชุดหนึ่งเดี๋ยวพบกันในมวยคู่ต่อไปครับ
โทนาฟใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้าจากเชื้อรา ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้าเนื่องจากเชื้อรา คันในร่มผ้ากลากเกลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ โทนาฟ
มาแล้วลูกทุ่งเสียงดีเฉียบขาดสมมาตรราชสีมาผลงานใหม่ล่าสุดชุดทหารห่วงแฟนแน่นด้วยเพลงดีดนตรีที่ไพเราะเมาอ้อนเมีย
ใครใครก็ว่าพี่เมาโทเอ้ยน้องยาวพี่เมาเสียเมื่อไร
ห่วงสาวอีสาน
ห่วงสาวชาวอีสาน
เอส เอส Music Entertainment สร้างสรรค์จัดจำหน่ายศักดิ์สิทธิ์ภัตตาคารคาราโอเกะสนับสนุนทุกแผงวันนี้
ที่เซมาเซไปนั่นพี่แกล้งเมา
พี่คุณพี่ยังไม่ออกจากห้องน้ำอีกเหรอคะลูกๆต้องรีบไปโรงเรียนแต่เช้านะ
พ่อท้องผูกนั่งนานไปหน่อยไบโซเล็กซ์เป็นยาระบายชนิดแคปซูลรับประทานก่อนนอนจะช่วยบรรเทาอาการท้องผูกใช้ได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่คนชราไบโซเล็กซ์เป็นยาระบายเจ้าของเดียวกับโทนาฟ
ดำดำยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาว
ดำดำตราเสือดาว
ยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาว ดำดำตัวยาสำคัญโพแทสเซียมกัวเอียคลอซัลโฟเนตโซเดียมซิเตรตไดไฮเดรตชะเอมเทศ
น้ำตกน้ำหล่นเปิดรถหัวใจ น้ำตาแทบไหลวันสุดท้ายที่ระนอง
นี่คืออัลบั้มแห่งความคิดถึงของแจ็คปริญญาหอมหวน
กลับ มาแล้วฉันกลับ มาแล้ว
แจ็คปริญญาหอมหวนกับอัลบั้มคิดถึงเธอ เอส เอส Music Entertainment และศักดิ์สิทธิ์ภัตตาคารคาราโอเกะวันนี้
จากไปแล้ว จากไปลำ
สกินเดียวน้ำแก้เม็ดผดผื่นคัน กลากเกลื่อน มีกลิ่นหอมเย็น สกินเดียวน้ำมีตัวยา salicylic acid และฟีนอลสกินเดียวน้ำของแหลมทองการแพทย์โรคผิวหนังผื่นคันใช้สกินเดียว
คือทั้งสองคนนะฮะชูมือ ครับก็ตอนนี้เรามาพบกับบรรยากาศในการคาดเข็มขัดนะครับของเสาหินเป็นการป้องกันแชมป์เอาไว้ได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับในยกที่สอง
ครับนี่ก็คือสีหน้าแววตาของเสาหินครับสีไทยคอนโดหรือสอธนิกลเดิมนะครับ
ฮะ มีคุณไพศาลมีคุณมานะลินทรานนท์นะครับซึ่งไปอยู่บนเวทีนั่นนะครับ
วันนี้มาไวไปไวครับลอยเมอรินจากฟิลิปปินส์
ครับผม ฮะลอยไปฟิลิปปินส์แล้วนะครับตอนนี้ครับเราไป
ครับ ยกแรกหนึ่งหนึ่งนับนะครับยกที่สองก็อีกหนึ่งนับครับ
หนึ่ง ครับผมเราไป ชมโฆษณาสวยๆอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวมาพบกับมวยคู่เอกของรายการวันนี้เลยครับเชิญครับ